สวัสดีครับพี่น้องครับ หือ คนเหลียวบ่ตัว คุณนะ พากันถ่ายคลิปแตกบึนบันบึนบันบึนบันเว้ยเนาะ แทนที่สิพากันเมื่อ แทนที่สิพากันเดินทางคุณนะ แทนที่สิพากันเดินทางถ่ายคลิปแตกบึนบันบึนบันอยู่ไปแล้วเนาะ
ตำบลนาโพกลาง
บ่ว่าคนสิเจ้าบอก ทักเขาไปแน่นะเขาจำบ่ได้ดิ
ไหน
บ้านเจ้าได้ไหมบ้านนี้ยังอาจจะบอกกี้น้ำกลนเจ้า
นั่นเราไปตั้งรักอยู่ตำบลนาโพกลาง
นาโพกลางปุ๊บ
นาโพกลางอำเภอโขงเจียม
โทรหาเจ้าทันทีเลย
ถ้าสิไปถ่ายตำบลนาโพกลาง
หงเจียม โอเค
เป็น
มันไกลจากงานบ่นี่ประมาณโลกว่าสองโลนี่บ่
ยัง
บ้านเจ้า ไกลจากงานบ่
สามสิบโลแล้วเนาะ
โอ้ยไกลๆหนึ่งตน ค่าคืบต้นสามสิบโล ไปอยู่บ่เอ้ยไปอยู่บ่
อ้าวตั้งกี่ก้อนหมูเด้อ
ไป เจ๊
ว่าไปดอกแต่ว่ากูตั้งกี่ก้อนหมู
เอาย่อเอารถจักรยานเนี่ยข่อยเนี่ยข่อย บ่มีมือถือนี่
โอ๊ย
ของไผ
ผู้ใดใด
ของไอเอก <laughs> เราบ่อยู่ไหมของไอเอก
ฮะ
เอกรัตนบุรีไหม
เอาขึ้นได้
ฮะเอาเราไป ตอนเขาไปรับถวายแล้วก็ไปประมูลเอาได้นั่นเล่าได้นั่นเป็นคนประมูลน่ะ
เอาสิ
แมน
สองพันนั่นน่ะ
เสียเอกเสียเอกที่เขาจะว่านั่น เสียเอกให้หนึ่งหมื่นหกโอ้พันหก นี่แหละ
ลูกพี่เอกได้
กับของเล่านี่แหละ
จะไปได้ไหนนี่
เออเสียไปจังไหน
บ่จักเลย
พันหกนี่
เจ้าของมีรถจัน
พันหก
พันหก
เออเกิดปัญหาใหญ่แล้ว
คัน คันผมเอา ไปใส่รถผมเนี่ยผมก็จะเอาน้ำยุคันให้ผมซื้อตอนนี่ห้าร้อยนี่ผมเอาอยู่ เอาอยู่คันห้าร้อย ปาดพี่การชัย ปาด พี่การชัยดวงดีจังเลย เช้ามาพี่การชัยได้อีกหนึ่งคันครับ
ยังก็คนหลายขนาด
ให้เจ้าไปถ่ายคลิปยังบ้างไหม โอ้ย ถ้ากันเก็บของทำไมถ่ายคลิปเฮ็ดหยังเนาะนี่อ้าวเก็บของเก็บหยังเปียง
ไปไปบ้านพ่อไหม
จะมาถ่ายมันสิแล้วง่ายติ
ตำบลนาโพกลางตั้งเลย
ไป เอ้าถ่ายคักๆถ่ายคลิปถ่ายหยังนั่นน่ะ <laughs>
ไทยจะขาดคลิปไทยเรียกคือออลิเฟน
เออ ถ่ายเคยก็ยังคนเป็นหนีเป็นหยังหลายๆนี่ พุ่นกลุ่มนี่แฮงไงคักกลุ่มนี่ เอ้ยพากันถ่ายคักถ่ายเนี่ยคักเนาะ ควร
โอ้เสียสิทธิ์ก็ละพอเลย
ว่ามันลุ่มไทยเพราะอาทิตย์บ่แม่นต้นนี่แหม่จะไทยกันเองต้นนี่แหม่ โอ้ยเนาะ ไปแต่ไปเฮาบัด
ซอยเด้อมือมือแหลงซอยเด้อ
ปะเฮา
อันใดครับ
อันมาขายถั่วต้มบางเลี้ยงกับบักม่วง
ตี
ในยินเสียงกูไกลบ่เมื่อคืนนี่
เจ้าค้าขึ้นฉากอยู่เจ้าเลยไม่ได้ซื้อซอยข่อยมือเท่านี้
<laughs> บ่บ่ บ่ได้ยินเสียง ขึ้นซากจะไปขายอยู่ไสหั่น
ฉากว่าดีข่อยก็ขายอยู่นี่แหละ
ตี
ครูไก่ต่อไป
ถั่วต้มถั่วต้ม
ต่อไปคุณต้องบอกนะใกล้จะถึงฉากเจ็ดฉากแปดแล้วนะก็ว่ากันไปต่อไป
อืม
พูดก่อนจะพูดพูด
เอาก็เพื่อเขาหลับดิเนาะ
เนาะ เนาะ
เนี่ยน้ำซุป
เมื่อคืนนี่คอยรับ ไปซับสนระหว่างอันจำปาที่ต้นกับเหมือนสังท่อง ว่ามันสังท่อง
สับสนทุกคนสับสนหมดเลยนี่
เอาไปว่าเอาขึ้นหลับ ตื่นขึ้นมาไม่มันตายหมดเลย
ไปปุ๊บสิว่าโดนสิว่าโดนนอนคิดตั้งว่าโดน
นั่นแหละ
ในว่าเจ้าอธิบายข่อยฟังนู่นเอาก็จาก
เขาย่านแล้วล่ะ
มันสับสน
นี่แม่เจ้าตัวฉากแปดนี่แม่เจ้าเป็นปานดังนี่แม่ไม่วางตีเจ้าลูกขึ้นมัดหัวไหมเนาะ
นั่นแหละ มันสับสนอีหลีเลย ดีนะที่เขายังมีสติอยู่ ไปเข้าเดินทางตัว
ไปเขา
ไปไปไป
มาแล้วยับยับง่ายลงจากเคหา
ซุปเปอร์สตาร์ครับ
แล้วอีหลี
ซุปเปอร์สตาร์
เจ้าไปหาประกาศพี่
เขาบอกคิดบ่ฝันเลยนะครับว่าเท่าที่ได้พอซุปเปอร์สตาร์นะครับผม
ไม่รู้หรอกเจ้าหันหน้าประกาศไปหุ่น
มีแต่ซุปบักหมี่กับซุปหน่อไม้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าขยาไปก่อนเห็นเจ้าอยู่
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
มาญี่ปุ่นผู้ชายมา
เอาขอบคุณครับ
บ่แม่ เจ้าน่ะประกาศคอยจะแท้เลย
อันเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้
เป็นหยังมันเป็นหยัง
มันเป็นอีหยัง
กาดจะคอย
ประกาศอีหยัง
ถามเพื่อนเบิร์ดเดี๋ยวเพื่อนหูบอกทุกคนเห็นว่าปุ๊บเพื่อนตื่นใจล่า
โมเมค่ะ
ฉันไม่ได้แกล้งเธอ
แกล้งค่ะ
เอา
มาหันหันไปประกาศอยู่เตยลาเด้อเตยลาเด้อ
<laughs>
เขาจะเละแต่คนไปหมด ยายเสือเขาเจ้ามันขาด
กูมาล่ำเน็ตทานี่แก้มึงที่ล่ะ
เตยลาเด้อเตยลาเด้อ อันว่าเธอได้ของก็จะเล่นอ้อมพ่อ โอ้ย
เจ้าของไปเองมาเขาถูกมาเข้า
อยู่ลูกอยู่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 คนละย่านเสือเข้าว่าเขาเจ้าขาดจะตาย เตยลาเตยลาเตยลาขออยู่อยู่จะเดี๋ยวเบื้องหลอก
อยู่อยู่
มันไปหยังก็ตามว่ามันไปหยังก็ว่า
ผู้ชายมาเพื่อนเธอมาตามแล้วเพื่อนเธอมาตามแล้วไอ้สัตว์
ว้าว
แค่แค่จักรยานใหม่น่ะแม่
ปาด แมงบัด <laughs> ว่าเนี่ย
มันหน่อยเสียตอนนั้นน่ะ
มันเรื่องจริงเจ้าว่าหอยของจริง
บ่ทันแหลมอยู่บ่ทันแหลวอยู่
นี่เมียบ้านเมียเพิ่นกับเพิ่นกับคุณเตยแล้ว
โอ้ยกูเมื่อยนำเด้ มันไปหยังก่อนแนวมันไปนั่น มันไปวิ่งบ่
ไป
นี่แล้วมันคือมันไปวิ่งเต็มบ่มันไปวิ่งบัดนี้เขาเตยล่าพอดี สมพื้นน้ำน้ำเนี่ย วิ่งบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังวิ่งบ่เบิ่งเวลาพวด ก็สิวิ่งบ่เบิ่งเวลาพวดดอกเว้ย
ยังเป็นคนรอตั้งแต่พศเดิมเดิม
ฟังเพลงยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ ตัวทำไม
จะนานกี่ปีมานะคนนี้ยังเป็นคนเก่าเคยเอาเสียงกล่อมแฟนให้คลายเหงา
เออ
รบความมองเศร้าให้แฟนมานาน มานะหน่อยขี้ดื้อก็ให้แฟนถือเป็นลูกเป็นหลานกว่าจะมายืนอยู่ในวงการสู่มาโดนนานย้อนความเมตตา ผู้บ่าวผู้พานดำนาโลกาแต่น้อย ชีวิตขาดแม่มีพ่อยังคอยคอยเบาคอยอ้อยเป็นกำลังใจ ผมเป็นเสาหลักจะเหนื่อยจะหนักทนสู้เรื่อยไป หากแฟนบ่ซอยสิเฮ็ดจังไดเสาหลักล้มไปไกโนมีตา
เมื่อยบ่บัดนี้
อืม
เอา
ยางทั้งหนองมันก็เมื่อย
เออเออเอาติ <laughs> มันยังมันยังไม่หอดบัดนี้ เอา บายบาย ปลาเฮาบัดนี้ต่อ
ม่วนบ่เพลงเมื่อกี้นี่
ม่วนตัวเนาะ บ่ม่วนจะได้เนาะม่วนตัวเนาะอันชื่อเพลงสิว่าจั่งใดก็
มานะวอนแฟน
มาหน้าวันแฟน สั่งว่าตัวเนาะ
<laughs>
สู่มาสู่กันเลยก็โหปีกหักไอ้ฮอตดี้ทวีศักดิ์
โอ้ย
เออ
คงปีกหักพะนะ พอดีตีโค้งขึ้นนี่ไหม
เอาเร็วๆมันสิขึ้นโน้นน่ะบ่
โอ้ยมันเมื่อยแต่นอบัดปืนหม้ออีกแล้วมือที่สอง เมื่อคืนก็ปืนหม้อเฮ้ย อีกรถในเด้อเฮา เพิ่นเอาแท้เด้อนี่ พุ่นนะ วิทย์บ่เนาะเนาะ นี่แหล้วจังว่าบ่อยากเอารถลงมา พี่น้องเอ้ย ครับผม ไปแล้วครับพ่อ เอ้ยซื้อบัตรออกบ่นี่ <laughs> ซื้อบัตรออกก่อนพี่น้องครับ โอ้ยขออนุญาต ลัดทางนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าควางไหลครับ อ่ะก๋วยเตี๋ยวกับมีครับก๋วยเตี๋ยวกับมี ผู้ใดอยากกินข้าวกินน้ำนะครับยังมีก๋วยเตี๋ยว เอาถ้าได้ไปแล้วฮะนี่ทางนี้ ผู้น่ะไอ้ต้นก็จนว่าออกหรอ ไปแล้วบอกเขา ยายไล่ไหมไปบ้านยายไล่บ่ ไปบ่ โอเคครับ โอเคครับผมผู้น่ะ เฮ้ยพี่น้องครับพุ่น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  ทีมงานเขา รถปัดจอดนี่พี่แล้วพี่น้องเอ้ยพี่ ผู้น่ะไอ้ต้น เราพร้อมแล้วไอ้ต้นเราพร้อมแล้ว พอดีทวีศักดิ์จอดรถพี่ครับ เอ้า มาหอดจอดถึงรถล่ามาใส่แล้วเขาก็ ล่าคลิปไปเพียงสำนีก่อนกันแล้วกันพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ